คุณเคยเห็นไม้ถูพื้นที่สามารถกวาดหลังคาได้หรือไม่ สะดวกจริงๆ สามารถยืดออกได้โดยการดึงออก รอยแตกร้าวตามผนังบ้านของคุณ สถานที่ที่มักจะเข้าไม่ถึง สามารถทำความสะอาดได้ทั้งหมด ทำความสะอาดและไม่ทิ้งลายน้ำ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์มากในการเช็ดกระจกและหน้าต่าง วัสดุกำมะหยี่ปะการัง ทำความสะอาดไม่มีจุดบอด สิ่งสำคัญคือต้องไม่ทำให้มือของคุณสกและไม่ต้องใช้แรง แม้แต่สาวน้อยก็สามารถใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านอีกต่อไป ฉันยังค้นพบหลังจากใช้สิ่งนี้ การทำความสะอาดบ้านของคุณเป็นเรื่องง่ายมาก นอกจากนี้ยังสามารถใช้ทำความสะอาดรถยนต์ซึ่งใช้งานได้จริงและสะดวก ดีไซน์เป็นรูปดอกทานตะวันแขวนเมื่อไม่ใช้งานก็ดูสวย